ขอกราบสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องอนุเทพสุวรรณพฤกษ์นะครับ วันนี้ผมจะมาทำแบบว่าเบ็ดปลาไหลนะครับ ผมจะมาทำเบ็ดปลาไหลดูครับนี่ครับ เบ็ดปลาไหล แบบว่าปลาไหลทุ่งนาปลาไหลตามหนองตามสระตามบึงอะไรนี่นะครับ อันนี้เบ็ดอันนี้ก็พูดง่ายๆว่าสามารถใส่ได้ทุกหนองทุกรูปแบบทุก สภาพอัน หมายเลยครับ นี่ครับ พูดง่ายๆครับเพราะว่าผม พูดไม่เก่งนะครับ ผมขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ถ้าพูดติดๆขัดๆนะครับเพราะว่าเป็นคลิปแรกของผมนะครับผม นะครับเริ่มขั้นตอนนะครับหนึ่งครับ นี่ครับสาย พี อี ครับ สองร้อยปอนด์อุปกรณ์ของเรานะครับสาย พี อี สองร้อยปอนด์นี่แหละครับ ดูนะครับเส้นใหญ่ครับใหญ่ๆเลยครับเส้นดึงแค่ไหนก็ไม่ขาดครับถ้าใหญ่ ถ้าไม่ใหญ่ก็ดึงไม่ขาดครับถ้าใหญ่ก็ดึงขาดครับ นี่ครับกรรไกรครับ แล้วก็สาม นี่ครับ ตะขอเบ็ดของโชกุน เบอร์แปดนะครับนี่ครับ นี่ตกซ้ำ นี่ครับตะขอเบ็ดของโชกุน นะครับตะขอเบ็ดของโชกุนเบอร์แปดขนาดดีนะครับพอดีปากปลาไหล นี่ครับอันดับต่อไปครับทุ่นนะครับ ใช้ทุ่นนี้แบบว่าเรา เอาพูดง่ายๆว่าเอาอะไรก็ได้นะครับ ที่มาทำเป็นทุ่นได้หนึ่งครับท่อนไม้เล็กๆครับนี่ครับผมเอาท่อนประมาณนี้ครับหนึ่งนิ้วโป้ครับนี่ครับ ท่อนเท่าๆหนึ่งนิ้วโป้ท่อนเท่าๆนิ้วโป้เรานี่นะครับ นี่นะครับ หรือว่าโฟมแบบนี้ครับ หรือว่ารองเท้าครับ รองเท้าที่เป็นแบบว่าโฟมนะครับ รองเท้าฟองน้ำก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ มาครับเรามาเริ่มขั้นตอนการมัดเลยนะครับ อันนี้เต็มตะขอเบ็ดขึ้นมาครับแล้วก็สาย พี อี นี่ครับสาย พี อี เตรียมครับหนึ่งครับแหย่เลยครับ แหย่เข้าไปในรูด้านหน้านี่แหละครับไปครับ แหย่เข้าไปครับ นี่ครับแหย่เข้าไปแบบนี้นี่ครับเรียบร้อยครับ ดึงความยาวของสายที่เราจะดึงออกมาประมาณนี่ครับหนึ่งนิ้วครับ ดึงยาวออกมาประมาณหนึ่งนิ้วชี้หนึ่งนิ้วชี้นี่นะครับ ครับ ไปเลยพับครับ นี่ครับพับครับ พับครับจับขึ้นมาแล้วก็พับแบบนี้ครับไม่ยากครับวิธีการทำเบ็ดปลาไหล ผมพูดผิดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ครับจับ พับตึ๊บนะครับวางเสร็จแล้ว นะครับแล้วก็พันนะครับ พันครับ นี่ครับพัน ประมาณ สามถึงสี่ รอบก็ได้นะครับ เอาตามเราถนัดเลยนะครับ เราอยากได้สามก็พันไปสามรอบครับ พันครับ พัน เรียบร้อย สอดเข้ารูด้วยครับ มืดด้วยก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ มันจะเหลือปลายเชือกอยู่นิดนึงนี่ครับ ปลายเชือก ปลายเชือกจะเหลืออยู่นิดนึงเห็นไหมครับ นี่ครับ ปลายเชือกเหลืออยู่นิดนึงครับ แล้วก็สอดเข้ารูนี้ครับ พูดง่ายว่าแหย่นะครับ แหย่เข้ารูที่ปลายเชือกที่เหลือนะ นี่ครับ ดึงครับวันนี้ นี่ครับ เส้นยาวเราดึงเลยครับ นี่ครับ แล้วก็เอานิ้วมาทำแบบนี้นะครับ มาถูให้มันแบบว่าเรียงกันให้ดีครับ ก็ดึงอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ไงครับ สวยไหมครับ ดึงแค่ไหนก็ไม่หลุดนะครับ ถ้าเบ็ดไม่หัก นี่ครับ ความยาวของสายเราจะแบบว่าประมาณหนึ่งศอก ประมาณหนึ่งแขนหนึ่งเมตรก็ได้นะครับ เอาตามเราถนัดเลยครับ ทีนี้เอามาทำบ่วงนะครับ ทำบ่วงจะมัดแบบนี้ก็ครับ ทำแบบไหนก็ได้ครับ ที่เราพูดว่าว่าพูดง่ายก็แปลว่าที่มันแน่นนะครับ เอาที่เรามัดแบบไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ รูดครับผม อันนี้ผมจะทำเป็นบ่วงรูด นะครับ เสร็จแล้วครับ วิธีการทำเบ็ดปลาไหล ง่ายมากนะครับ นี่ครับ พันครับ พันครับ พันเก็บสาย นี่ครับ พันเก็บสายครับ ตะขอเบ็ด เอาเกาะไว้ที่ไหน วิธีเก็บตะขอเบ็ดเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ดึงครับ ดึงขึ้น ดึงให้มันแน่น แล้วก็ปักตรงไม้นี่ครับ นี่ครับ ดึงขึ้นให้มันแน่น แล้วก็ปักเข้าไปครับ ดันเข้าไปครับ ให้มันแน่นครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เบ็ดปลาไหล ใส่ได้แล้วครับนี่ พร้อมใช้งานแล้วครับ นี่ครับ เน้นนะครับ สาย พี อี สองร้อย ปอนด์กับ ตะขอเบ็ดโชกุนเบอร์แปดนะครับ นี่ครับ พูดง่ายว่า ใส่แบบไหนก็ได้ครับ พร้อมทุกหมายทุกสถานการณ์ครับ พกติดตัวก็ง่ายครับ ขนาดมินิครับ ความ นี่ครับ ความยาวประมาณสี่นิ้วครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ นี่ครับ ผมจะเอา ตัวที่ผมทำ พูดง่ายว่าตัวที่ผมทำแบบว่าทำไว้นะครับ นี่ครับจะให้ดู นี่ครับ ขวดก็ได้ครับ ทุ่นเราใช้ขวดน้ำก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมทำไว้ครับ แบบนี้แหละครับ เยอะครับ เหลืออีกในกระเป๋าอีกตั้งเยอะนี่ครับ ในกระเป๋า อีกเยอะเลยครับ ในกระเป๋าก็เหลืออีกเยอะนะครับ นี่นะครับปลาไหล ทำง่ายๆนะครับไม่ถึงสามนาทีก็เสร็จแล้วครับหนึ่งหลัง ผม เฉลี่ยอยู่สามนาทีประมาณสองหลังนี่แหละครับทำเสร็จ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดพูดผิดประการใดพูดติดติดขัดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับสวัสดีครับฝาก อย่าลืมกดติดตามช่องอนุเทศสุวรรณพฤกษ์ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ